สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ VERYWIGS จะมารีวิวแฮร์พีชปกปิดผมบางนะคะ เสริมผมหนา ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานทอ full silk นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีแบบจุกๆ เต็มๆ แบบนี้เลยค่ะ หนังศีรษะเสมือนจริงมากใส่แล้วไม่โป๊ะแน่นอนนะคะ ตัวพื้นงานของเขานะคะ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า นิ้วนะคะ ส่วนความยาวเส้นผมวัดจากกลางศีรษะจนถึงปลายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า นิ้วค่ะ จะเป็นปลายสไลด์อย่างนี้นะคะ พื้นงานมาพร้อมกับกิ๊บปอกแป๊กทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ถ้าใครคิดว่าน้อยไปสามารถเย็บเพิ่มเติมได้ค่ะ วิธีการติดแฮร์พีชนะคะ ก็เปิดกิ๊บปอกแป๊กออกแบบนี้เลยนะคะ นี่แม่ค้าเปิดไว้แล้ว จากนั้นก็ทาบตรงบริเวณที่เราต้องการจะติดได้เลยค่ะ แล้วก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อยนะคะ พยายามดึงพื้นงานให้ตึงๆนะคะ ค่ะ หลังจากติดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องจัดแต่งทรงผมนะคะ หวีที่แม่ค้าใช้จะเป็นหวีสำหรับหวีวิกหรือว่าแฮร์พีชโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ จบเลยค่ะ หวีไปเรื่อยๆนะคะ ทรงจะเข้ากับเรามากขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะจัดแต่งทรงผมเพิ่มเติมนะคะ วิธีที่ทำได้นะคะ ก็จะมีไดร์มีหนีบนะคะ คือได้หมดเลย เส้นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถรวมความร้อนได้นะคะ หนีบได้ไดร์ได้แล้วก็ย้อมผมได้ค่ะ นี่แม่ค้าเปิดแล้วนะคะ เวลาหนีบนะคะ ก็จะไม่ขาดไม่ร่วงแล้วก็ไม่ละลายนะคะ เพราะเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนีบเป็นทรงได้นะคะ ดัดลอนก็ทำได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ แม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงค่ะ จะเป็นหนังศีรษะเสมือนจริงทอซิลนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าของ VERYWIGS ก็สามารถติดต่อ VERYWIGS มาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ